ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล ป๊าด หมอกเมืองเลย ขาวจานผ่านพี่น้อง ถนนตั้งแต่วังสะพุง ตั้งแต่อันประมาณดงน้อยมาฮอดวังสะพุงเนี่ย โอ้ย หมอกหนาจังเด้อ นี่ประมาณตี 4 ตี 5 กว่าๆ 6 โมงเช้านี่นะ โอ้โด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  อีแม่ข้อยเอ๋ย บ่เห็นหงเห็นแสง ขับรถขับลาค่อยไปค่อยมาเด้อ หมอกหนาลื่นตื้นก็ยังว่า เห็นบ่กันนะ ขนาดเปิดแสงไฟก็ยังบ่เห็นหงกันปานใด อันนี้ความจริงมันหนากว่านี้ปะเนี่ย วันนี้บัดยามถ่ายวิดีโอแล้วมันจับหมอกบ่ได้ปานใด ความจริงนี่ โอ้ย มันมืดฟ้ามัวดินกว่านี้พี่น้องเอ๋ย ฉะนั้นแล้วให้ค่อยไปค่อยมา ขับรถขับลายามมื้อเช้านะ คันบ่จำเป็นก็อย่าฟ้าวออกเทื่อ เช้าตื่นมืนตานะ หมอกมันหนาพี่น้องเนี่ย ถนนเนี่ย ระหว่างเนี่ย ระหว่างสิฮอดสี่แยกห้วยไสคำเนี่ย จากปะสวนสักดงน้อยมานะ ไปฮอดสี่แยกห้วยไสคำน่ะ หนาลื่นตื้นเจ้าละ โอ้ย วิวก็งามเก่งอยู่ บรรยากาศดีอยู่ อากาศก็เริ่มสิเย็นจ่อยๆ อยู่ แต่ก็บ่หนาวปานใดเหีย แบบว่าเย็นสบายสบาย ประมาณว่าติดแอร์ 25 องศาซะไป 20 องศาซะไป หนาวเย็นจ่อยๆ ลมวอยๆ พัดวีๆ แล้วรักษาสุขภาพกันเด้อ พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่เก ยามห่ม ยามกลางคืนนะ ห่มผ้า อย่าสุปะ อย่าสุเปีย ห่มผ้าหนาๆ บ่ซั้นแล้วมันสิเป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้ได้ ด้วยรักและเป็นห่วง จากเพจเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล <laughs> ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์แน่ โอ้ย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวแตกโกบๆ แนวจังหวัดเลยนะเนาะ สวิตเซอร์เลย สวิตเซอร์แลนด์เด้ เมืองภูฏานประเทศไทยเด้ เนี่ย เมืองทะเลแห่งภูเขา สุดหนาวในสยาม พี่น้องเอ๋ย มาโต้ลมหนาวด้วยกัน มาเที่ยวทะเลหมอกด้วยกัน อันนี้ขนาดพื้นฮาบเด้ คันเจ้าขึ้นไปเถิงภูเถิงผา ภูกระดึง ภูหลวง ภูเลีย นาแห้วด่านซ้าย โอ้ย งามเก่ง ที่ฟ้าวพากันมา มีลูกให้บอกหลาน มาเที่ยวเมืองเลยกันหลายๆ <laughs> คนเมืองเลยยินดีต้อนรับจ้า เชิญพี่เชิญน้องมาเที่ยวเมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ